ป้ายหาเสียงมาใช้
อืมครับ
แล้วเราก็ถือเนี่ยหาเสียงอยู่3 เดือน
เป็นตัวอย่างนะครับ
สังเกตความ เหี่ยวเน่าของเขานะ แล้วพอเราเลือกตั้งเสร็จแล้วเก็บไว้ ก็เลยเอามามอบให้กับมูลนิธิกระจกเงา
หมอเข้ามาเดี๋ยวถ่ายหมู่
ก็ให้พี่สมบัติ
มาเข้ามาหมดเลยครับเดี๋ยวถ่ายหมู่
นะ
ได้ครับเดี๋ยว
พี่ฝากให้นะพี่เผื่อจะไปแขวนหรือจะไปทำอะไรก็แล้วแต่เลย
ข้างหน้าก็ได้มาข้างหน้า
โอ้
ก็คือเป็นการ reuse อีกขั้นตอนหนึ่งนะ
ก้มลง
ครับ
เราเริ่มมาจาก reuse ไอตัวนี้ไอตัวผ้าไอป้ายหาเสียงเราใช้อยู่3 เดือน ช่วงหาเสียงนั้นหาเสียงใหญ่ผมถือกระเป๋าใบนี้ติดตัวตลอด ถ้ามันเล่าเรื่องราวผมคงเล่าเรื่องราวได้เยอะเลยนะก็ดูความย่นคล้ายๆกับหน้าผมเลยนะความ
แต่ว่าใบนี้ไปมันทุกเขตแล้ว
ใช่ทุกเขตก็คือหาเสียงก็คือไปที่ตลอด
ครับ
ใส่ไอ้แอลกอฮอล์ใส่แอลกอฮอล์ใส่หน้ากากใส่กระเป๋าตังค์ใส่แผ่นนโยบายอะไรก็อยู่เนี่ยหมด
รู้สึกใบนี้ใส่คะแนนเสียงเป็น1,300,000
มันนี่ก็เป็นเรื่องที่บันทึกเสียงมาพอหมดหาเสียงมันถือไม่ได้แล้วมันขาดแล้วมันจะรั่วก้นแล้ว ก็เลยเอามา reuse อีกทีนึง
ได้
ก็มาส่งให้ กระจกเงา
ได้ครับ
ก็เผื่อเอาไปใช้จะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ผมว่ายังไงก็ได้โอเคแล้วขาดแล้วมันจะรั่วก้นแล้ว ก็เลยเอามา reuse อีกทีนึง
ได้
ก็มาส่งให้ กระจกเงา
ได้ครับ
ก็เผื่อเอาไปใช้จะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ผมว่ายังไงก็ได้โอเคแล้วแต่ต่อไปจะให้เซ็นตรงไหนก็บอกมา
ได้
ยังไม่เซ็นให้เดี๋ยวรอดูว่าจะให้เซ็นยังไงถึงจะเหมาะก็แล้วแต่
ได้
มีคนมาเป็นสักขีพยานด้วยเว้ย มาไงเนี่ย ชื่ออะไรตัวนี้มีชื่อไหม
ขโมยซีนนะครับ
มีชื่อครับเป็นแมวจรจัดจริงๆเรามีกรงแมวอยู่ฝั่งนู้นนะฮะ
อ๋อ
แมวตัวนี้ก็คือถูกมาแรกอยู่ในนั้นแล้วเราทำหมันเสร็จแล้วก็จะปล่อยเขาอยู่ตรงนี้ครับ
และอิสระและ
รับเลยนะ I will sign later. Maybe they want me to put something more detail. So I can sign it later. เดี๋ยวไปsign ต่อหน้าพี่ดูดิ
ได้ครับ
โอเคขอบคุณนะครับ
หมอ ทีมทำงานถ่ายรูปหมู่ตรงนี้เลยครับจะได้จบเลยมาเข้ามาหมดเลยครับ
เดี๋ยว อธิบายกระจกเงาหน่อยจะได้คนที่บ้านจะได้รู้
ได้
อธิบายแบบว่าทำงานยังไงกระจกเงาใครจะบริจาคที่ไหนได้ยังไงอธิบายหน่อย
ได้ครับจริงๆกระจกเงาเราก็ทำงานหลายโครงการครับมีหลายๆภาคงานเช่นทำงานเรื่องตามหาคนหายคนไร้บ้านอาสามาเยี่ยมแล้วก็หลายๆโครงการครับแล้วก็มีหน้างานอย่างหน้างานผมจะเป็นหน้างานของการดูของบริจาคว่าจะส่งต่อไปช่วยเหลือใครช่วยเหลือองค์กรไหนครับก็คือของบริจาคเรารับทุกชนิดเลยพอรับเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการคัดแยกแล้วก็ประเมินว่ามันจะส่งของไปช่วยใครช่วยองค์กรไหนเพื่อจะออกไปทำงาน
ของเล่น ที่นอนจานชามได้หมดใช่ไหม
ครับได้หมดครับได้หมด
เพราะขยะในบ้านเอาออกไปก็ดีครับเพราะมันเต็มมานะบ้านเราก็อย่าไปทิ้งลงคลองลงอะไรเอามาให้กระจกเงา
ครับ ครับ
แล้วก็รับที่ไหนนะเอาบอก location หน่อย
จุดรับเราจะอยู่ตรงวิภาวดี 62 ครับก็จะเป็นฝั่งศูนย์รับเราจะเรียกว่าฝั่งศูนย์รับบริจาคอยู่ตรงแถวสโมสรตำรวจครับคือถ้า search location ก็จะไปอยู่ตรงนั้นเลย
อ๋อ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดใหญ่ให้มารับได้ไหม มี
ได้ครับจริงๆเรามีบริการไปรับแต่ว่าบริการไปรับเนี่ยของ Delivery คิวอาจจะเยอะนิดนึงเพราะว่ามีคนที่จะต่อคิวให้ไปรับเยอะมากเลยครับ
อ๋อ โอเคโอเค
ครับผมสามารถประสานที่เพจหน้าเพจมูลนิธิกระจกเงาได้เลย
โอเคแล้วก็คนที่จะเอาของล่ะถ้าเกิดแบบอยากจะเอาของไปให้ลูกให้โรงเรียนเงี้ยติดต่อที่ไหนได้ฝ่ายรับ
อ๋อก็ ครับผมก็คือประสานผ่านเพจมาได้เลยครับแล้วเดี๋ยวทางเพจเนี่ยเขาก็จะประเมินว่า จะไปให้โครงการไหนช่วยครับอย่างเช่นถ้าขายอาหารแห้งเนี่ยก็อาจจะไปทางโครงการอากาศมาเยี่ยมครับ
โอเค
อย่างเช่นพวกอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์นักเรียนหรืออุปกรณ์พวก ที่ใช้ในการศึกษาเนี่ยก็มาทางผมอะไรเงี้ยครับก็มีแต่ละโครงการอย่างคอมพิวเตอร์นี่ก็มีโครงการคอมพิวเตอร์เพื่อน้อง
โอเค โอเคได้ครับงั้นก็พวกเราก็ขยะก็อย่าเก็บไว้ในบ้านเลยเอามาแบ่งคนอื่นใช้ต่อเหมือนถ้วยรางวัล2ใบนี้เอามาดูหน่อย
อ้าวเข้ามา
ถ้วยรางวัล2ใบแล้วก็มีคนเอามาให้แล้วก็มาเดี๋ยวเราก็บริจาคให้แล้วก็เอาไปใช้ต่อนะ
ได้ครับ
อันนี้เดี๋ยวเราต้องบริจาคให้เพราะว่า หรือว่าเราเอาไป ใช้ต่อกับงานนะงานวิ่งของพี่แจงเขาเราก็ไม่อยากไปซื้อใหม่ไม่ใช่เรื่องเสียดายเงินแต่ว่าเป็นเรื่องของการเอา reuse อะแล้วก็อยากให้อันนี้ก็คือเอาเนี่ยไปใช้ใหม่ก็ฝากให้พี่แจมเอาไป
ครับ
มอบต่อนะก็น่าภูมิใจนะเพราะว่าปล่อยได้มาก็ต้องวิ่งมาหลายกิโลนะวันนี้
ครับ ครับ
คนวิ่งมาหลายสิบคนเลย
ก็เป็น
It's a trophy reuse
รางวัลที่ท่านผู้ว่า ตั้งใจที่จะมอบให้นะครับ
so we get it from
ซึ่งมัน
Let me see the name.
มีคุณค่าสูงมากเลยนะครับ
Get the old one. โอเค โอเค
19-20 พฤศจิกาครับ
โอเคดูใกล้หรือการงานวิ่งนะ
ครับ
และถ้วยรางวัลนี่เรารับตลอดนะครับ มีโรงเรียนขอเยอะมากเลยครับ
ใช่โรงเรียนแข่งขันกันโอเคโอเคได้ครับ
ครับ
เอามาถ่ายภาพหมู่กันตรงนี้จบแล้วครับมา
โอเคครับเราจะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปรวมกันแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับกับกิจกรรมดีๆเช้าวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
เข้ามาหมดเลยนะครับ
มา
เดี๋ยวคุณผู้ชมมารับชมและมาถ่ายรูปหมู่ด้วยกันนะครับ
อ้าว เฮ้ย
แถวนี้เลยฮะแถวตรงยาวเลยครับแถวตรงยาวเลย
รอดขาเรา
ช่วยมาวาง
แล้วนี่แถวตรงไปหน่อยฮะจะได้
เราก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันสักแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับร่วมกัน
แบนไปที่ได้อีกฮะแบนไปที่
ตอนนี้มันเป็นวงกลม
อ้าว
บรรยากาศดีๆเช้าวันนี้นะครับสังคมแห่งการแบ่งปันนะครับ
เอามาถ่ายด้วยกันดิ
ตามสโลแกนของคุณพี่ เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิกระจกเงานะครับแบ่งต่อแบ่งต่อแบ่งต่อนะครับคุณผู้ชมครับ เราร่วมแบ่งปันนะครับ ร่วมไม้ร่วมมือช่วยกันนะครับ
หน่อยนะหนึ่งสอง
เฮ้
หนึ่ง
เดี๋ยวนี้ผมมอบให้
ขอบคุณนะครับ โอเค อันนี้บริจาคให้หน่อยได้ไหมเนี่ย บริจาคนะ ไม่เอาฟรีนะก็เดี๋ยวจะให้เผื่อเขาไปให้โรงเรียนต่อ
ทาง ก็ ร่วมบริจาคนะครับคุณผู้ชมครับ
ด้วยไปต่อไป
อันนี้ก็เดี๋ยวจะอันนี้
ไปเดี๋ยวพี่มี
เอามาเลย
เพื่อช่วยเหลือนักเรียน
นั่นแหละเพราะเราเอาของเด็กนักเรียนมาเราก็บริจาคไปหน่อยโอเคขอบคุณนะมา โอเคขอบคุณมากนะทุกคนโอเค เดี๋ยวเราลาไลฟ์ก่อนแล้วกัน
ครับ
ขอบคุณมากทุกคนสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับคุณผู้ชมครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับ
73